ใช่ค่ะตา
เฉพาะส่วนของตา
อืม อันนี้ก็คือทาได้เช้าก่อนนอน
ก็คือ eye
ใช่ค่ะ
สองครั้ง
cream นั่นแหละ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วการทาเราไม่จำเป็นต้องเรียงว่าตาก่อน
อืม
แล้วก็วิตซีก่อนอะไรก็ได้ เพราะทุกอย่างเนี่ยสามารถทาได้ทั่วใบหน้าเพราะของเราอ่อนโยนไม่ระคายเคืองต่อผิวจริงๆ
ค่ะ ก็คือซึมได้อยู่แล้ว อืม
แล้วก็อีกหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นอาหารผิวที่บอกเลยว่าเหมาะกับ สาวไทยและหนุ่มไทยเหมือนกัน เพราะ
ค่ะ
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยหนุ่มไทยหรือชายไทยใช้เยอะมาก เพราะได้ผลจริง
อืม
อืม
ตัวนี้เป็นอาหารผิวที่บอกได้เลยว่า สามารถเก็บความชุ่มชื้นได้มากกว่า สิบสอง ชั่วโมง
ฮะ
นะคะตัวนี้ซึ่งเราเป็นไลโปโซมเช่นกัน
อืม
นั่นคือในเรื่องของนาโนค่ะไลโปโซมที่สามารถซึมได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
อืมอืม
รวมถึงตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีและก็ E ใน process ในเรื่องของไลโปโซมที่ซึมทันที แล้วก็
ค่ะ
ให้ความชุ่มชื้นได้ทันที
อือฮะ
อืมไหนมาดูซิ
อันนี้เหมาะเหมือนกันค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือสามารถทาทั้งหน้าใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นเซรั่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเซรั่มถ้าถ้าอย่างนั้น เออเดี๋ยวนะคะจะถามว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าเราจะใช้สองอย่างรวมกัน
ค่ะ
ได้ไหมก็คืออันหนึ่งที่ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสใช่ไหม
คือตัววิตามินซีด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วยต้องใช้อันไหนก่อนหลัง
ตัววิตามินซีแล้วก็อันนี้ก็คือเซรั่มด้วย ต้องใช้อะไรยังไง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติทาเนี่ยจริงๆแล้วการการการทาเป็นของเราของ POSS เนี่ยถ้าเกิดใช้ทุกตัวได้ก็ดี
ค่ะ
แต่ว่าตัวที่เป็น
ฮะ
อืม
ฮีโร่เลยแล้วก็ work ที่สุดคือตัวที่เราขายดีสุดคือตัววิตซีเจล
ใช่หมายถึงว่าถ้าสมมติเราอยากใช้สองอันเลยเนี่ยเรา
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ทาอันไหนก่อนก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ
อืม
อ๋อก็คือไม่ต้องว่าอันไหนก่อนหลังคือสามารถ
คือเขาอดปกติปกติเวลาทาผู้หญิงเราต้องทา
ค่ะ
eye ก่อน แล้วก็วิตซีก่อนอย่าง moisturizing ซีรั่มก่อนแต่ของโอ๊ตนี่คืออะไรจับได้นี่คือทาเลย เพราะจริงๆคือเขาทาได้ทั่วใบหน้าจริง
อ๋อ
ที่อ่าอันที่จริงแล้วเนี่ยวิธีการใช้นะฮะอย่างอย่างถ้าสมมุติว่าอย่างถ้าสมมุติว่าเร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 ารู้กันตามหลักพื้นฐานนะนะเ
ๆค่ะ
อืม
ขาต้องเริ่มจากเป็นน้ำไปก่อนไล่จากเป็นน้ำเป็นเจล
ค่ะ แล้วก็เป็นเจลแล้วก็เป็นครีมทีหลังสุด
แล้วก็เป็นครีมอ่าฮะดังนั้นเนี่ยเอ่อคนที่ต้องการให้หน้ากระจ่างใสเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณต้องการจะใช้อันนี้ถ้าพูดถึง
เน้นให้ผิวขาวกระจ่างใส
อัน อันนี้ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสก็ใช้ได้เอ่ออันนี้เนี่ยเนื้อเมื่อกี้เราบีบออกมาแล้วเป็นเจลถูกไหมคะเราก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช้ได้ นะก็หลังจากน้ำก็คือเจลก็คือหลังจากโลชั่นก็เป็นเจลแต่อันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของ
อืม ค่ะ
อ่าในเรื่องของ
ลดเลือนริ้วรอย
เป็นอาหาร
ด้วยค่ะแล้วก็เป็นอาหารผิว
อ่ะ
ผิว
อาหารผิว
เติมความชุ่มชื้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเนื้อเมื่อกี้บีบมาก็เป็นเจลดังนั้นใช้อันไหนก่อนหลังได้หมด
ค่ะ ก็คือเป็นเจ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลยเพราะเป็นเจลเหมือนกันหมดเลย
ลเหมือนกันหมดเลย
แล้วบอกได้เลยว่าทุกสภาพผิวค่ะ
อืม ค่ะ
แห้งผสมผิวแพ้ง่าย
อืม
ผิวธรรมดาผิวมันใช้ได้หมดเลย
ฮะ ส่วนอัน
อืม
นะคะ
นี้ก็คือ eye cream
ค่ะ
ค่ะ
นะคะและอันนั้นอะไรคะสามกล่องเรียงกัน
โอ้เห็นมีเป็นแบบแพ็กเกจเป็นถุงเลย
อันนี้เป็นแพ็กเกจที่พิเศษมาก ๆ เฉพาะแฟนรายการ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยของ
ค่ะ
POSS ทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ อยู่ที่
ฮะ
สองพันแปดสิบ บาท แต่เฉพาะรายการของพี่มาและคุณบีม
อืม
ให้ไปเลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับตัว
อืม
gift set ที่บอกได้เลยว่าพิเศษมาก ๆ พิเศษอย่างไรพี่มาค่ะตัวนี้ค่ะ
อืม
นี่เขาเรียกว่า Revital Anti-Aging ซึ่งมีสารที่เรียกว่า
ค่ะ
Argireline
อืม
อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะมีเสมือนว่าทำงานเหมือนโบท็อกซ์นั่นเอง
อืม
อ๋อ
เพราะว่า
หน้าตึง
Argireline นี่จะช่วยเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อ เพราะปกติอย่างผู้หญิงเราเนี่ยจะมีการแสดงอารมณ์
ค่ะ
ฮะ
สีหน้า
ฮะ
โดยไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ตัวนี้คือใช้ได้เลย โ
อืม
ค่ะ
ดยเฉพาะพวกเอ่อรอยย่นตรงหว่างคิ้วนะคะ ตรงหน้าผากนะคะมุมปากร่องแก้มนี่คือ
อืม
ได้หมดเลย
เห็นผลเลยภายในหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น
ค่ะ
อืม
นะคะ
อันนี้คือมีตั้งสามตัว
มีสามตัว
ใช่ค่ะ
ที่แถมให้
ตัวแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีส่วนของวิตซีเจลนะคะ anti aging แล้วก็ moisturizing serum
อ๋
ค่ะ อันนี้คือ
ค่ะ
อ
ทั้งชุดเนี่ยจาก สองพันแปดสิบ บาท เหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท คือทั้งชุดแค่
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ใช่เซตนี้แล้วแถมชุดนี้ด้วยเป็นหก
สาม แล้วแถมอั
โอ้โ
ร้อยบาทอีกหก
นเล็กๆไปอีก
ห
ร้อยบาท ชุดนี้หกร้อยบาทนะคะ
anti aging
ค่ะ
โอ้พระเจ้า
อืม
ถูกมากมากเลยต้องขอบอกนะคะอ้าวต้องโทรไปเบอร์นี้ใช่ไหม
ค่ะ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดหก ห้าเก้าเก้าเก้า นะคะ
อ่าสำหรับคนที่ต้องการให้ผิวหน้าดูกระจ่างใส
ค่ะ
อืม
สำหรับคนที่เอ่ออยากเติมเต็มเอ่อผิวของคุณนั้นนะคะให้ให้มีอาหารผิวที่ทำให้ผิวของคุณนั้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
นะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็จะเป็นคำตอบที่หลายๆคนเนี่ยมักจะโทรมาถามเราเสมอว่าจะทำยังไงดีนะฮะในปัญหาที่เป็นดังนั้นคำตอบในวันนี้เนี่ยเรามี POSS นะฮะ เป็นสิ่งที่จะให้คำตอบกับคุณได้เป็นอย่างดีและแถมโดยมีโปรโมชั่นที่ดีด้วยนะฮะซื้อซื้อเซตหนึ่งมีสาม
ค่ะ
สามอย่างนะมีทั้งบำรุง
ค่ะมีไอ
นะฮะมีทั้งอายนะฮะ
บำรุงผิวหมดเลย
ให้กันไปหมดเลยและแถมอันที่เป็นเขาเรียกว่า
เป็น
ทำให้ผิวของเราเนี่ย
เหมือนโบท็อกซ์ เต่งตึง <chuckles>
ไม่มีริ้วรอยเลยเต่งตึงขึ้นมาได้เลยนะภายในไม่กี่วันด้วยใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะฮะก็เป็นสิ่งที่เอ่อหลายๆคนเนี่ยมักจะมองข้ามไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะแล้วก็เมื่อมองข้ามไปแล้วเนี่ยปัญหามันก็เกิดขึ้นแล้วก็ตีโพยตีพายทีหลังเอาล่ะค่ะต่อให้คุณนะคะร้องแรกแหกกระเชิญขนาดไหน Beauty Expert ของเราก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้คุณนั้นสงบปากสงบคำได้เลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมาก
<chuckles> ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ๆนะคะเอาล่ะค่ะก่อนที่จะลาจากกันไปวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมจากเวล่า เครื่องสำอาง Cover มาค่ะ เสื้อผ้า A to Z และรองเท้าจากวินชี่ค่ะ
พรุ่งนี้พบกันอย่างแน่นอนนะคะกับ Beauty Expert ค่ะทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะอ่ะไม่ใช่สิ
วันนี้ มี Weekend แล
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะเจอกันทุกวันค่ะ
้วค่ะ ค่ะ
นะตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์
<chuckles>
<laughs> เอางี้
เจ็ดวันเจอหน้าเราทุกวัน
เจ็ดวันนะคะเจอหน้าเราทุกๆวันเลยละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
Beauty Expert.